เทศกาลสงกรานต์พราวเวอร์ สงกรานต์คือเทศกาลสำคัญและทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย เนื่องจากถือเป็นวันขึ้นปีใหม่หรือเป็นการเคลื่อนย้ายสู่จุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆตามแนวคิดดั้งเดิม อีกทั้งยึดถือปฏิบัติจนเป็น ประเพณีประจำปีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน นี่ครับหลายสีเลยนะครับ ซึ่งเทศกาลหรือประเพณีแห่งการปลดปล่อยความสุข ประเทศอื่นก็มีปลดปล่อยครับสงกรานต์ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปามะเขือเทศประเทศสเปน เทศกาลโฮลีประเทศอินเดีย เทศกาลดะจานประเทศพม่า เทศกาลบุญปีใหม่ประเทศลาว เทศกาลโจรชนำทะเมยประเทศกัมพูชา นะครับ ผมมีรูปภาพสวยๆ เนาะ นะครับโหเชียงใหม่เลยใช่ไหมครับอันนี้ พระพุทธสีหิงค์ สงกรานต์มอญพระประแดงก็มี วิสุทธิกษัตริย์ก็มี นะครับแล้วก็แห่นางดานประเพณีที่นครศรีธรรมราชเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ครับแห่นางดาน ใช่ อ๋ออันนี้ครับแห่นางดานอันนี้นะนี่นะอันนี้นะแห่นางดาน ใช่ใช่ของนครศรีธรรมราชนะครับ สงกรานต์มอญพระประแดง อันนี้สงกรานต์มอญพระประแดง บางที มันตัดกันเนอะบางทีก็งงๆว่าไหนเป็นอันไหนสรุปนี่แห่นางดานนะครับ โอเคแล้วก็มีสำล้อครับ เก๋ๆ นะครับผม เฉลิมฉลองสงกรานต์ทั่วไทย นะครับ นี่ครับอย่างคลิปวิดีโอนี้เป็นต้น <laughs> ผมป้ายซะ สาซะโอ้โหโดนคนละนิดคนละหน่อย นะครับผม ใช่ครับโอ้โห นี่ครับ คำอะไรไม่รู้มากมายเต็มไปหมด นะครับผม ใช่ครับ แล้วก็ทางด้านนี้ครับ ตอนนี้จะยุ่งยากนิดนึงนะเพราะคนถ่ายรูปกันเยอะ นะอาจจะต้องข้ามไปข้ามมาอะไรก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วย นะไม่ได้มีเจตนาจะ ไม่มีกาลเทศะอะไรไม่ใช่นะ เพราะเราก็หลบเลี่ยงให้มันไม่โดนคนด้วยแหละนะส่วนหนึ่ง นะครับผมอันนี้ก็ข้าวสาร ของข้าวสารใช่ นี่ครับแล้วก็มีขันด้วยนะตรงนี้ <laughs> ดูไม่มี นะครับผมสงกรานต์พาวเวอร์ นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นะที่งานศูนย์หนังสือนะครับผมที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ โอเคนะ เนี่ยก็มีรูปพระ ใช่ สนุกสนานเลยทีเดียว นะครับผม ชื่นชมกันไปทั่วประเทศเลยทีเดียว นะครับผมแม้แต่ทางญี่ปุ่นก็ไม่เว้นเช่นเดียวกัน นะครับ สวีเดนก็ร่วมด้วย นะครับฝรั่งเศสก็ร่วมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับหรือว่าสหราชอาณาจักรก็คืออังกฤษแล้วก็อินโดนีเซียนะครับแล้วก็อินเดียนะครับผมเขามาแจมกับเราหมด นะครับ สงกรานต์ในประเทศไทยมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จับต้องไม่ได้นะครับโอเค โอเคได้ยูเนสโกด้วยนะ โอ้โหเป็นไงหญิงเพียบเลย นะครับผม โอเคได้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ